ข้อถัดไปนะครับตัวอย่างที่ 9 นักเรียนคนหนึ่งนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ สำหรับใส่ไปเที่ยวนะครับคือมีเสื้อ 5 ตัว มีกางเกง 3 ตัวและรองเท้า 2 คู่ ตามนี้นะครับเขาจะสวมเสื้อและกางเกงรองเท้าไปเที่ยวเป็นชุดต่างๆกันได้ทั้งหมดกี่ชุด แบบนี้นะครับถามว่า แต่งได้กี่วิธีนั่นเอง ก็ทำไมขั้นตอนการทำงานของเราก็พิจารณาได้เลยก็แสดงว่าอย่างการแต่งตัวของเราก็ต้องเริ่มจาก อาจจะใส่เสื้อถูกไหม1ตัวจากที่มีกี่ตัวนะครับเสื้อก็จาก5ตัวถูกไหมครับที่เรามีแล้วก็ต่อด้วยกางเกง นะครับซึ่งมีกางเกงอยู่3ก็เลือก1ใน3มานะครับแล้วก็รองเท้า ถูกไหมก็อีก2นะครับดังข้อนี้ก็เลยสามารถคิดคำตอบได้เป็นเลยครับ5 3 15 15 2 30 วิธีนั่นเองนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับตัวอย่างที่10มีหีบอยู่5ใบวางเรียงเป็นแนวเป็นแถวตรงจะมีวิธีที่นำลูกบอล3ลูกใส่ลงในหีบทีละลูกได้จนครบ3ลูกเนี่ยมีกี่วิธี นะครับถามว่ามีกี่วิธีตรงนี้ ก็มาลองดูกันมีหีบอยู่5ใบว่า1 2 3 4 5แล้วก็มีบอล3ลูกก็มีบอล1มีบอล2มีบอล3ข้อนี้จะคล้ายๆคล้ายๆข้อไหนครับรู้สึกคุ้นๆไหม เหมือนกับการตัดสินใจเลือกเหมือนกันเนาะ เหมือนกับการตัดสินใจเลือกของเช่นถ้าเราพิจารณาที่บอลลูกแรก เนี่ยเอ๊ะฉันจะไปเข้ากล่องไหนดีนะเห็นไหม แปลว่าเป็นการตัดสินใจของลูกบอล นะครับเมื่อลูกบอลที่จะเอาไปใส่ในกล่องเนี่ย ก็ไม่สามารถใส่พร้อมๆกันหลายๆกล่องด้วยก็เหมือนกับข้อไหนครับก็เหมือนกับข้อนกกับต้นไม้นั่นเองจำได้ไหมฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราก็ต้องมาพิจารณา ขั้นตอนการทำงานจากใครครับกลายเป็นลูกบอลนะครับที่จะตัดสินใจ ว่าบอลแต่ละลูกจะไปอยู่ใน กล่องไหนถูกไหม เราต้องใส่ให้ครบด้วยนะ ลูกแรกนะครับก็มีวิธีตัดสินใจอยู่ทั้งหมด5วิธี ก็คืออะไรครับก็คือ1 2 3 4 5มีให้เลือก5อันแต่ฉันเลือกแค่1อันฉันก็มีอยู่ทั้งหมด5วิธีนะครับลูกที่2ก็ต้องเลือกระหว่าง1 2 3 4 5ได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับ ไม่มีข้อห้ามที่ เพิ่มเติมขึ้นมา คืออาจถ้าสมมติกล่องลูกที่ 1 ใส่ไปแล้ว 2 ก็จะไปใส่ก็ได้ เพราะโจทย์นะครับ โจทย์ไม่ได้ห้ามไว้นะ ฉะนั้นในบอลลูกที่ 2 ก็จะไปได้อีก 5 วิธี และบอลลูกที่ 3 ก็อีก 5 วิธีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็จะมีคำตอบเป็น 5 กำลัง 3 หรือเท่ากับ 125 วิธีนั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 11 เลยนะครับ ร้านอาหารมีเบอร์เกอร์ต่างๆกัน 6 ชนิดนะครับ มีเครื่องดื่ม 4 ชนิด โดยแต่ละชนิดของเครื่องดื่มมีใหญ่กลางเล็ก คำถามคือหาจำนวนวิธีที่เด็กคนหนึ่งจะเลือกเบอร์เกอร์และน้ำ 1 อย่าง เราก็ลองทำเลยนะครับฉะนั้นพอเรามี ลักษณะของ งานของเราเนาะ เราก็ต้องทำการอะไรก่อน เราทำการเลือกเบอร์เกอร์ก่อน เลือกเบอร์เกอร์แล้วทำไงต่อ แล้วก็โจทย์สั่งมาแล้วก็คือทำไงครับ เราทำการเลือกน้ำไปด้วย แต่น้ำของเราเนี่ยถ้าเบอร์เกอร์นะครับ มาลองดูเบอร์เกอร์ 6 ชนิด ถูกไหมงั้นแสดงว่าเบอร์เกอร์เนี่ยมีแค่ 6 วิธีเลือกมา 1 อย่าง แต่น้ำล่ะครับ น้ำล่ะ ปรากฏว่าเครื่องดื่มนะครับ มีเครื่องดื่ม 4 ชนิด แต่มี 3 ขนาดอีกต่างหาก เห็นไหมงั้นแสดงว่าในการเลือกน้ำหรือเลือกเครื่องดื่มมันเนี่ย ก็ต้องเลือกก่อน เลือกอะไรครับ เลือกชนิด นะครับ เลือกชนิดก่อน แล้วค่อยเป็นไงครับ คูณต่อด้วยขนาดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับก็จะเป็นงานที่ซ้อนกันเนาะ ก็คือชนิดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิด ถูกไหม แล้วก็ขนาดก็จะมีอยู่อีก 3 ขนาดที่จะเลือกได้ ดังนั้นในข้อนี้ก็เลยจะมีจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ กลายเป็น6คูณ4คูณ3ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 72 วิธีนั่นเอง